สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเคาะทุเรียน ฟังเสียงว่าหน่วยสุกหน่วยเหิมหน่วยดิบ มันจะมีเสียงแบบใดมาครับ อุปกรณ์ตัวนี้ตัวนี้ครับไม้วิเศษแล้วก็ทุเรียน อุปกรณ์หากินเคาะปั๊บหูปั๊บหน่วยในดิบหน่วยในสุก นี่ครับ ทุเรียนเตรียมไว้แล้วสามลูก นี่ลูกนี้จะเป็นลูกดิบครับ ลูกนี้จะเป็นลูกห่ามกรอบนอกนุ่มใน ลูกนี้สุกครับ สุกแต่ไม่เละนะครับ สุกแบบคนชอบนุ่มๆ มาฟังเสียงกันครับว่ามันจะเสียงต่างกันยังไง ลูกแรกครับ ดิบ นี่ ดิบเสียงจะเป็นแข็งๆ ป๊อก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 เนี่ยจะประมาณนี้ครับสองจะเป็นลูก ลูกห่ามห่ามเนี่ยได้ยินไหมครับ จะดัง จะดังรวมนิดหน่อย แต่ไม่รวมมาก ดังตุ๊บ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 แต่ยังไม่ถึงกับอุ๊บอุ๊บอุ๊บนะสามลูกสุก ลูกสุก ลูกสุกนี่อุ๊บมากเลยครับแบบบุ๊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 บเหมือนมีลมอยู่ข้างในน่ะ เนี่ย สังเกตดู เนี่ยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเคาะให้ดูว่าลูกสุกกับลูกดิบต่างกันยังไง ตั้งใจฟังนะครับ อันนี้สุก อันนี้ดิบ เห็นไหม เสียงจะ เสียงจะไม่มีลมข้างใน นี่สุก นี่ดิบ แล้วก็ตัวนี้ห่าม เสียงก็จะดังตามระดับของอันนี้อยู่ข้างใน เพราะว่าที่มันบุ๊บบุ๊บบุ๊บเพราะว่าเนื้อมันเริ่มยุบลงแล้ว ตัวนี้เนื้อยังติดเปลือกอยู่เลยเนี่ย สังเกตดูครับ เคาะเคาะดู ส่วนมากก็คนจะสั่งกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในกระจัดไปซ่าลังเทียกะกรอบนอกกรอบในบ่สั้นกะนุ่มนอกนุ่มใน มันบ่แน่นอนครับ อันนี้เป็นแค่การเคาะเบื้องต้นว่าให้เฮาฮู้ว่าลูกเนี้ยมันประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยมันสิได้บ่แกะก่อนสุกครับ คันเฮาฟังเสียงแล้วบ่มั่นใจเฮาก็เฮ็ดเป็นตัวนี้ครับเอามีด มีดเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็แงะ น้อยๆก็พอเลยครับแล้วก็เอานิ้ว แตะๆเบิ่ง แงะหลายมัน มันจะขึ้นเชื้อรา มันแล้วมันขายยาก ลางคนเห็นแล้วเขาก็บ่อยากเอา ติกินเองเท่านั้นจบ เนี่ยเฮ็ดแบบผมเนี่ยมันบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกแต่แค่ว่าให้มัน ประมาณว่าเนี่ยให้เรากล้าแกะคันแข็งเลยก็อย่าไปแกะเท่านั้นแหละครับ ครับอย่าลืม กด ถูกใจ กด Subscribe กดแชร์ก็ได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจ เดี๋ยว อยากเบิ่งคลิปอีหยัง เม้นไว้ข้างล่างนะครับคันฮู้คันเฮ็ดเป็นแล้วสิจัดให้นะครับ คลิปนี้พอส่ำนี้ก่อนครับ